สวัสดีครับยินดีช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็ การ์ดใหม่นะฮะกับ Malekith นะก็จะเป็น การ์ด ไอ้เบรกใบนี้นี่คุณพ่อตอนแรกก็เฉยๆกับมันนะจนมาคิด combo ได้คิด deck ได้เนาะก็เออน่าสนใจนะน่าอยากลองขึ้นมาทันทีก็จะเป็น สี่หก นะฮะ skill ง่ายๆของมันเนาะก็ เมื่อเปิดตัวนะครับมันจะ add อ่าหนึ่งจี้ สองจี้หรือสามจี้แบบสุ่มหนึ่งใบลงพื้นที่ที่มันอยู่นะครับแล้วก็จะไม่เปิดตัวจนกว่าจะจบเกมก็เท่ากับว่า เราสามารถที่จะใส่พวกตัวหนึ่ง สอง สามจี้ที่มัน เก่งๆและอาจจะตายระหว่างทางได้หรืออาจจะมี skill แปลกๆได้ก็ นั่นแหละนะฮะก็เป็น สี่หก นะครับเป็น คุณพ่อเห็นมีก็มีเขาจัดอะไรนะ นี่อัดตอนเช้าเนาะก็เห็นแบบไม่เยอะมากใช่ไหมก็จะมีของคุณนีน่าเนาะก็ จัดเขาจะจัดแบบเล่น turn หกใช่ไหมแต่คุณพ่อที่จะจัดเนี่ยคือจะเล่น turn สี่ถ้ามันขึ้น turn สี่ก็คือเล่น turn สี่ แล้วก็ turn ห้า turn หกก็ไปดูอีกทีนึงว่าจะเอาเล่นตัวอะไรนั่นเองนะครับมา มีกุญแจเพราะฉะนั้นสุ่มถ้าออกคือจบไม่เอาตัวอื่นนะฮะข้างตัวจะเป็นวาเลนติน่ากับ ทีน่านะฮะก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีอีกหนึ่งสัปดาห์เนาะ จบเลยปะ โอ้ยโอ้แต่อาทิตย์หน้านี้สวย อืมโอเคดูอิด ทีหน้านี้สวย จบนะจบจบเถอะขอร้อง โอ้โหไม่ ไม่ผมไม่อยากได้ป้าฮัลโหล อย่างนี้อาทิตย์หน้าน่าจะไม่ไหวนะอาทิตย์หน้าน่าใช้โทเค็นอีกแล้วนะโอ้ย ปวดหัวจริง สามดอก ยังอุตส่าห์เหลือให้ดอกหนึ่ง ก็ อาทิตย์นี้ถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้หนึ่งดอกนะถ้าได้สองดอกก็น่าจะดีหน่อยแต่ว่าไม่น่าถึงนะฮะ โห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 หรือไม่คุณพ่อก็ต้องใช้ พวก การ์ด การ์ด common อะไปอัพการ์ด common ทั้งหมดก็น่าจะได้สักหนึ่งกุญแจครึ่งก็ ก็รอดูแล้วกันว่าอาทิตย์หน้าเราจะได้เปิดหรือเราจะได้ใช้กุญแจนะฮะ คุณพ่อขอแอบดู แอบดูคุณภาพแป๊บ ว่ามีไอ้การ์ดที่ยังไม่ได้อัพเยอะไหมเยอะอยู่นะ โอ้เยอะอยู่นะก็เดี๋ยวไว้ค่อยมีเวลาค่อยไปนั่งอัพขึ้นโอ้โห โอเคได้เยอะอยู่อย่างนี้น่าจะได้ น่าจะได้ น่าจะได้กุญแจเกือบเกือบดอกเลยนะ โอ้โหเยอะเยอะจริง ก็โอ้โหไวเลสหลังๆมาคุณพ่อไม่ค่อยได้คือแบบได้ไวเลสใหม่ๆมาบางทีก็ไม่ได้อัพไงไปใช้ ไปใช้พวกไอ้นี่แทนไง อ่าพวกเขาเรียกว่าอะไรนะการ์ด การ์ดไอ้นี่แทนไงก็เลยไม่ค่อยได้อัพ ทำอย่างเงี้ยใช้ไอ้การ์ด custom เนี่ยอย่างเงี้ยมันเลยไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้ไง deck แรกจะทำนะที่จะลองเล่นนะครับก็จะเป็น deck โรแนนนะฮะก็หนึ่งจี้ก็ใส่พวก แอนแมนบ๊อบ อีโมนี่เนาะแล้วก็สองจี้ใส่เป็นมาสเตอร์โมเป็นซิลเป็นแมสซิมัสนะครับสามจี้จะเป็น มิสทีคหรือว่าวูฟเบนนั่นเองแล้วก็สี่ก็จะลงเป็น Malekith เลยถ้า Malekith มา ห้าก็จะลงเป็น ก็ดู ดูว่าไอ้ Malekith อ่ะมันเอาอะไรลงถ้า Malekith มันเอา มิสทีคมา turn ห้าถ้า turn ห้า turn ห้าถ้าบนมืออ่ะมันมีคอหรือโลแนนอยู่ ก็ลงได้ใน turn ห้า turn หกใช่ไหมแต่ถ้าถ้าไม่มี ถ้ามีใบเดียวคุณพ่อก็จะนำว่า turn ห้าก็ลงเป็นพวกเป็นสามสองอะไรพวกนี้ไปหรือหนึ่งสามหนึ่งสองอะไรพวกนี้ไป แล้วก็ turn หกก็ไปลงเป็นโลแนนหรือโครเพราะฉะนั้นเอ Malekith เนี่ยมันจะลงได้ไม่ช่องกลางกับช่องซ้ายเพราะว่าเราใส่โครไว้อยู่นั่นเอง มาลองกันดูดีกว่าก็ได้คุณคอนคุณพ่อขึ้นลอยแล้วเพราะฉะนั้นคุณพ่อไม่ซีเรียสละ ตอนแรกก็จะไม่ได้รีบขึ้นนะแต่ลืมไปว่าเดือนนี้มันมี มันมีอะไรนะ มันมี Deadpool Diner นะครับกลางเดือนเพราะฉะนั้น ขึ้นลอยได้ก็ขึ้น แล้วก็เดี๋ยวคุณพ่อก็จะไปนั่งเล่นไอ ไอ Conquest เพราะว่าเดี๋ยวไม่ปั่นไม่ทันอีกนะ ก็อย่างที่บอกนะก็แล้วก็ชิวๆนะไม่ได้ซีเรียสนะฮะ โอ้อิโมนี่มาใบแรกเลย ไอตัวที่สมควรอยู่ใน deck เนี่ยมาใบแรกฮัลโหล แต่ Malekith มานะ แต่พื้นที่พื้นที่ซ้ายกับ Malekith นี้ไม่เข้ากันเลย พื้นที่ซ้ายกับ Malekith นี่เกลียดนะเกลียด เกลียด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 โอ้โหแต่ละตัว อือหือ โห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  อ่าเจอวันนี้ลาวันเจี๊ยบเหรอ อ่าน่าจะดึงสองเนาะเพราะฉะนั้นก็ อืม เดี๋ยวนะ Malekith ต้องลงซ้ายไม่ก็กลางนะแต่กลางมันเป็นพื้นที่ที่ดีเหลือเกินเนี่ย พื้นที่กลางมันดีจัด สุบมา ได้ได้ได้มาสเตอร์โมโอเค กลางปล่อยนะ สู้ซ้ายกับขวา โอเค โอเคโรแนน the Executor มา แล้วมาและในในนั้นเป็นมาสเตอร์โม แล้วลงคลอคู่กับแอนท์แมนได้เนาะ อืม หรือจะลงแอนท์แมน หรือจะลงมิสทีคก็ได้นี่ แล้วลงเป็นมิสทีคคู่กับแอนท์แมนก็ได้นะ แต่กลางคงไม่ไปสู้นะ กลางใหญ่เกิน โดดป้าย โดดป้าย โดดไปโดดมา อืม แสดงว่าตัวกลางไม่ใช่ตัวจริงละ โอ้ no โดดไป อื้อหือ ชึบ ชึบ ตัวจริงอยู่ อ๋อ ตัวจริงเป็นสามหมด โอเค โอ้ยอย่า ดี ถ้าจะดีกว่านี้ ถ้าซิลไม่โง่นะ แต่ซิลมันใหญ่สุดแล้ว มันเป็นสองห้าที่ง่ายสุดแล้วปะ เหลือจริงๆเอาไปใส่ ถ้าอย่างนี้ก็ไปใส่เป็น Mockingbird ก็ได้ปะ สองสี่ เออ เพราะว่าสุดท้ายมันจะตัดก็ตัดไป แล้วสุดท้ายมันไม่ทำอะไรแล้วนี่ เออ ก็ไม่ได้แย่เนาะ จริงๆมีเตรียม deck ไว้ให้มันอยู่สอง deck นะ อีก deck หนึ่งก็จะเป็น deck ไอ้ War Machine นะครับ ก็เอามาเล่นกับ อันหลักๆก็คือเอา Malekith มาเล่นกับไอ้เจ้า ไอ้ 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 ไอ้โมนี่นั่นแหละ ซึ่ง deck War Machine ก็คือว่าก็เล่นขำๆได้ แต่ว่า deck เนี้ยคือ คือกะจริงจังไง โอ้โห นี่ก็ขยันขึ้นมือฮัลโหล ขึ้นทุกตาฮัลโหล อย่างนี้เราลงสแปม Malekith ซ้ายได้นี่ The Nexus นี้เราสแปมไม่นี่ก็ได้ด้วยนี่ <laughs> ไปเอาไปก่อนสองใบ สองใบตึงๆ มือเต็ม ยะ ยังอุตส่าห์มี ชิชิชิ ตาเนี้ยข้างตรงข้ามมันใช้โปรไฟล์เนี่ยทำให้คุณพ่อกลัวเหลือเกินว่า มันจะเป็น อ่าเซาเทอร์นะ ดูไม่น่าใช่ละ มือเต็มเหมือนเดิมไม่ต้องจั่วนะ มือเต็มไปด้วยขยะ แล้วก็ลงเป็น Malekith ซ้ายนะ หูเหลืออะไรมั้งเนี่ย เหลือ เหลือสาม เหลือ หนึ่งจี้ ได้อะไรมา ซิลโอเค อ้าว อ๋อ มันเปิดเลยเหรอ โอเค โอเค มันเปิดเลย ฮัลโหล นึกว่ามันจะไม่เปิด สวยละ งานเข้า เอ่อ ธานอสเหรอ ฝั่งตรงข้ามจะลงธานอสเหรอทำไมถึง snap เรา อ้าว แล้วซิลไม่โดดด้วย อันนี้ bug หรือเปล่านี้ แต่ได้มิสทีกมา ได้มิสทีก ไม่ได้ไม่ได้ผิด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 ย้อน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 ผิดออเดอร์ ผิดออเดอร์ อ๋อยี่สิบ อย่างนี้ อ๋อ ซิลมันโดน ซิลมันมาปิดตรงกลางเหรอ โอ้ แสดงว่าซิลมันโดดมาแล้วมันปิดตัวเองเหรอ ฝั่งตรงข้ามไม่เห็นซิลเหรอ ฮะ เพราะว่ามันคุณพ่อลง Malekith แล้วซิลมันไม่ได้เปิดตัว มันไม่โดด ฮะ ฮะ อะไรครับเนี่ย อันนี้งง อาจจะเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นบั๊กนะ เพราะว่ามันมันเป็นท่าประหลาดเกินไป เพราะว่า เพราะมันดึงซิลแล้วปกติมันน่ะ มันไม่นะ มันก็ต้องเปิดสิ เพราะว่าเขาเห็นซิลโดดมากลางแล้วป่ะ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นบั๊กเนาะ ก็มันโดดมาแล้ว เขาต้องไม่เห็นซิลได้ไง แต่ซิลมันแบบเปิดเหมือนเหมือนกับว่ามันเพิ่งเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งตอนจบเกมเนาะ โอ้ โห อีโมนี่ พี่จะขึ้นมือทุก turn ไม่ได้นะลูก ขึ้นทุก turn แล้วบอกเพื่อนกันใจะเย็น Gate Portal Destroyer เออยังไงดี วาเลนติน่า น่าจะเพิ่งเกลือมาได้นะ ดูจากสภาพแล้ว อ้ายชนะซ้ายจัง อืม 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 มือเขาเต็มแล้วนี่ ฮ่าฮ่าฮ่าไปหนึ่งใบพอ อ๋อ Malekith แล้วดูของเขาได้ไหม ไม่ได้ โห มือ โคตรแย่ มือโคตรแย่ เอเจนต์ อืมเขาลงแดชเลอร์ด้วยเหรอ น่ากลัวตรงที่ลงแดชเลอร์เนี่ย แต่โรแนนนี่ก็แน่นๆเหมือนกัน น่าจะชนะซ้ายอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าอย่างนี้ลงอันนี้มันก็ชนะซ้ายอยู่แล้วนี่หว่า อืม ลงนี่แหละ มันจะเซอร์ไพรส์เขาเกินไป โอเค ไม่สน ไม่สนกลางนั่นดีกว่า โอเค มาสเตอร์มูมา เจ็ดจี้ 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 อ้าว ขอดูหน่อย มือกลับมาเต็มเหมือนเดิม อุ้ยยา อุ้ยยา นี่มัน อุ้ยยา โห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  ใครจะไปคิด อืม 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 ก็ ถ้าอย่างนั้นตาเมื่อกี้ลง ลงเป็น ลงเป็นไอ้นี่มันน่าจะดีกว่าเนาะ ช่างมันเถอะ ไออีโมนี่มอมันสมควรจะอยู่ในเด็ก ออกทุกตาขึ้นมือแรกทุกตาตึงๆ นี่กลายเป็นว่าติดเด็กนี้นะกลายเป็นว่าไม่ได้เล่นอีกเด็กหนึ่งเลยเดี๋ยวตบตานี้จะเปลี่ยนไปเล่นอีกเด็กหนึ่งนะไปเล่นลองเล่นเด็กหนึ่งดูนะ ช่วงนี้คุณพ่อมา เจอตกท้ายเยอะมากเลย เจอโอ้ยแล้วเหรอ เจอขึ้นท้ายเยอะมากเลย คือแบบเจอแต่คนที่ท้ายสูง จริงๆวูฟเบนมันไม่เอามาใส่ไปใส่เป็นไอ้นี่ก็ได้เนาะ ใส่เป็นเซจก็ได้ คิดว่าอาจจะลองเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนไปใส่เป็นเซจทีหลัง เพราะบูฟเบนก็คือว่ามันใช้ง่ายไม่ใช่หรอก แต่อีโมนี่ขึ้นมือแรกนี่แย่ แย่จัดๆเลย ควิกซิลเวอร์ อืม ไปทางนี้ดีกว่า ไปแต่ไปทางนี้ดีกว่า เพราะแรงสูงเขา snap กันรัวๆนะ เพราะว่าแรงมันจะได้ขึ้นเร็ว โอเค เขาจะสแปม ยู เอเจนต์ใส่เราเนาะ ไม่เป็นไรเราก็จะสแปมมาสเตอร์โมใส่เขาเหมือนกัน <laughs> โอเค โอเค อืม เพราะว่าเขาน่าจะลงใบเดียวหรือน้อยกว่า แม็กซิมัสคุ้มกว่า แอะ โอเค โรแนน ดี เอ็กซิคิวเตอร์ สวยจัดจัด ก็ไปก็ลงเป็น Malekith แต่ว่า อ่า ลงคลอกลางแล้วก็ลงมิสทีกก็ได้เนาะ ขอดูก่อนว่า Malekith มันดึงใครมา ซิล อีกแล้ว ซิลมูฟอีกแล้ว แต่ว่าอย่างที่บอกน่าจะเป็นบั๊กเดี๋ยวมันก็ไม่มูฟออกใช่ไหม เนี่ย แล้วแต่มันก็จะไม่ออกไปซ้าย ไม่ไปไหนเลยอยู่ตรงกลาง เป็นการ์ดปิดอยู่ตรงกลาง น่าจะบั๊ก สามารถลงวูฟเบนซ้ายได้ คู่กับมิสทีก ไม่แย่ อืม Malekith อืม เขาต้องลง ถ้า ถ้าเราจะชนะ เพราะต้องลงเป็นอย่างนี้กับ กับไอ้นี่ได้อย่างเดียว บ๊อบได้ด้วยฮะ อ๋อ เด็กเขาเหลือ โอเค เด็กเขาเหลือสองใบ เราลงเป็น ไอ้นี่ได้ ก็ลงเป็นบ๊อบได้ อืม ก็ทำให้ขวาเป็นสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่กับหกเป็น ยี่สิบห้าป่ะ สิบสี่กับหก น่าจะใช่แหละ <laughs> แล้วทำให้โรแนนเราชนะกลาง อืม เขาจัดเต็ม ดีตรงที่กลางเราอะไม่เป็นไร อะ เสมอเหรอ โอ้โยย ลิซาโด แสดงว่าลูกเขตแน่เลย อ่าลูกเขต อ๋อ อ๋อ แสดงว่าสรุปว่าซิล ซิลโดดมาแต่ยังไม่เปิดตัว หรอ โอเค โอเค เอาเงินก็ได้ คือสรุปว่าคือไม่ก็คือสรุปว่าคือโดด แต่ไม่เปิดตัว มันต้องดูแบบฝั่งตรงข้ามอะเราไม่รู้ไงว่าฝั่งตรงข้าม เห็นซิลเราหรือเปล่า เห็นซิลเราอยู่กลางหรือเห็นซิลเราอยู่ซ้าย แต่ว่าแน่ๆมันเป็น bug แน่ bug คือแน่นอนอยู่แล้วไอ้เรื่อง bug เนี่ย แต่ว่าปัญหาคือ อะไรยังไงต่อไปนั่นเองนะฮะ โอเค ก็อีกตา อีกไม่อีกตาสิอีก deck หนึ่งก็จะเป็น deck deck ที่ ที่จัดไว้น่าจะเกาๆเนาะโรแนนก็คือว่าโอเคมาก โอเคกับโรแนนสุดๆไปเลยนะฮะ อีก deck หนึ่งที่จัดไว้ก็จะเป็น deck มันเอามาเสริมเฉยๆอะเพราะว่า สองสามจี้หนึ่งจี้มันไม่ค่อยเก่งมากอะมีแค่อิโมนี่มอแต่อันนี้ดีหน่อยตรงที่อิโมนี่มอขึ้นมือแรก มันสามารถเล่นกับวอร์แมชชีนได้ อืม จะลองเปลี่ยน แต่ว่ามาดามเวฟอะเปลี่ยนไม่ได้แน่ๆละ แล้วก็หนึ่งจี้สามจี้สามจี้ก็เป็นมาคารี สองจี้ก็เป็นเจฟ มันมันเอาไอ้สไปเดอร์แมนออกก็ได้ แต่ว่าไปใส่ตัวอื่นแทน ที่พลังเยอะๆในสองสามจี้ ก็จะมีแม็กซิมัส เออแม็กซิมัสก็ใช้ง่าย อย่างสามจี้มีกาดิเอเตอร์ แต่มันก็เสี่ยงอยู่เพราะท้ายเกม หรือไม่ก็ใส่ไปเป็น ใส่ไปเป็นเซจเลย จริงๆใส่เป็นเซจเลยก็ได้เนาะพลังมัน <laughs> พลังมันหลากหลายมากเลย หลากหลายแบบสุดๆไปเลย แต่คาเซนด้าโนวาก็คือว่ามันมาท้ายเกมมันไม่ช่วย นอกจากจะไปเจอ อ่าอาตุมมาไม่ใช่อาตุมมาไปเจอไอ้นี่อย่างเดียวเนาะเจ็ดจี้อ่ะ เพราะเอาสไปเดอร์แมนออก ไปใส่เป็นเซจแทน น่าจะใส่เซจไม่ก็ ไม่ก็เอาจริงๆก็ใส่เป็นเซจไม่ก็ใส่เป็น เป็นแม็กซิมัสก็ได้นะแม็กซิมัสบอกว่าใช้ใช้ง่ายนะสองจี้ด้วย เซจมัน ก็ได้แหละลองขอลองเซจหรอแล้วกัน แล้วก็ถ้าไม่ work ค่อยเปลี่ยนไปเป็น แม็กซิมัสสุดเก่งสุดหล่อเท่ของเรานะ ถึงแม้ว่ารูปปกจะเป็นสไปเดอร์แมนสองศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าเก้าแล้วก็สองศูนย์เก้าเก้ามาชินกัน แต่ก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เป็นแล้ว ไม่ได้เป็นสองศูนย์เก้าเก้าแล้ว เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละนะฮะขี้เกียจเปลี่ยนชื่อ อ่ะเจอคนไทย เด็กนี้น่าจะเล่นไม่เยอะนะ เพราะว่าคือว่าไม่ค่อยใน สรุปคือเล่นมาเนี่ยห้าสี่ห้าหกตาเนี่ย อิโมนี่มอขึ้นมือแรกทุกตาเลย แต่อย่างที่บอก deck นี้ใส่วอร์แมชชีนเนาะ อันนี้รุ้งนะรุ้งเอ้ยไม่รุ้งหลังทองนะอันนี้ก็หลังทอง อันนี้ก็หลังขาวดำนะ ช่วงนี้คุณพ่อได้หลังขาวดำเยอะมากๆนะฮะ โอเค แม่ อยากใส่ขึ้นมาทันที ผมนี่อยากใส่ อยาก อยากใส่ไอ้แคสซันดาโนวาขึ้นมาเชียร์เมื่อกี้ สกา ไม่ใช่เลเก้ อืม ลงอีโมนี่ได้เลยเพราะว่ามาดามเว็บมาแล้วเราลากได้ จริงๆจริงๆสมควรลงอีโมนี่มอไซค์ลืมไป ลืม มัคคาลี Malekith ไม่ใช่มัคคาลี อือฮึเบ่งออกมาเป็นใคร เซช ถ้าอย่างนั้นเราต้องลงขวาให้หลากหลาย โอเค แล้วก็ลงสุดท้ายเป็นดูม อืม หรือไม่ก็ แต่ว่ามันก็จะใหญ่แค่เลนเดียว สาม ไม่งั้นก็ลงเป็นไอ้นี่ก็ได้ แล้วต่อไปลงเป็นอินฟินัท แล้วก็ลากเจฟมาแทน โอกา ลากเจฟมา แล้วเราสามารถทำอย่างนี้ได้ด้วย <laughs> คือมือเรามีแต่ตัวใหญ่ไง คุ้ม คุ้มที่ลองปะ ก็ถ้ามาลงกลางเป็นอินฟินัทก็คุ้มปะ อ้าว อ๋อจบ turn ก่อน <laughs> ชิ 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 โอ้ยอย่างนี้ลงอินฟินัทไปไม่ต้องเสี่ยวด้วย <laughs> ลงเป็นอินฟินัทไปก็ไม่ต้องได้เสี่ยวแล้ว โอ้ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย นะแต่ก็โอเคนะแต่แต่ว่าเซจก็ดีนะคือเซจอะคุณพ่อแค่มาอวยตอนที่การ์ดมันออกใช่ไหม หลังจากนั้นมาคุณพ่อก็ไม่ได้เล่นมาเลย <laughs> ใช้น้อยมากเลยเซจอะ อวยแค่ตอนแรกๆนะหลายๆคนแบบเอ้ยมันเป็นการ์ดดีนะเป็นการ์ดดีที่แบบหลายๆคนลืมกดใช่ไหมแต่ว่า คุณพ่อเฉยกับมันคุณพ่อขี้เกียจคิดเยอะ โอเคมา Malekith มา พี่พี่จะมาทุกตาไม่ได้นะพี่ ดีนี้มันเอาเว็บผมขึ้นนะถ้ามันเว็บผมไม่ขึ้นนี่ผมร้องไห้เลยนะพี่ ดีนะเล่น deck นี้อย่างเล่นไอ้พวกนี้ก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ quest e move เจ็ดสิบห้าครั้งเนี่ยจะได้ค่อยๆกระเดิบกระเดิบกระเดิบไปทีละนิดนะ จะได้กระเดิบกระเดิบกระเดิบไปทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ ไม่งั้น deck ไอ้ quest ไม่ไม่ผ่านนาทีมันเป็น bug นะทั้งลงการ์ด อะไรนะลงการ์ดเจ็ด จีจี้ห้าสิบครั้งอะไรนั่นปะนั่นก็นั่นก็เป็น bug เหมือนกันนะ bug รัวๆ อ่ามาแล้ว meta มาแล้วจ้า meta จ๋า อืม อืม turn นี้มันจะเปลี่ยนที่ พ่อขอรอดูก่อนแล้วกัน ขอดูก่อนว่ามันเปลี่ยนเป็น locate ไหน ดูวอยอะ วาวไม่ใช่วอย โอ้มาคาลี เพื่ออะไรอ่ะมันตรงกลาง เว้นกรรม อืม เพราะว่าใหญ่สู้เขาไม่ได้แน่เลย เขาใหญ่กว่าเยอะ ตอนนี้น่าจะไม่ไหว ขอลองดูหน่อย เขาลงเด็กตัวหนึ่งเซอร์เทอร์ก็ใหญ่มากแล้ว ก็จะเล่นโดยการ ลงเป็นเดี๋ยวก่อนนะทำไมแอตแลนติส เนมูล่าถึงไม่เป็นสิบ ทำไมถึงเนมูล่าถึงเป็นแค่อ๋อเพิ่งเพิ่งเพิ่ง move มา สมองสมอง คอออฟซิเดียน นั่นหมายเขาจะลงเขาก็ลงบิ๊กบึ้มได้แล้วอะ เราจะเหนื่อยตรงนี้แทนนะจะสู้เขาไม่ได้นะ ก็จะต้อง move ไอ้นี่มาแล้วก็เล่นท่านี้แล้วก็ระเบิด มันจะมาขวาแน่นอนกลายเป็นขวา สิบ สิบสี่สิบห้า เริ่มหลังด้วย ปะ กับ หึ อ้าตด ตดแม่นเกิน สู้ไม่ได้เลยครั้งที่เป็นเด็กไต่คุณพ่อแท้ คือว่าเด็กนี้ไต่แรงนะ ถ้า ถ้า อืมต่อให้ดูมมาก็ไม่พอ อืมยังไงไม่พออยู่ดี โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับกับ Malekith จริงๆถือว่าดีไหมอ่าคุณพ่อคิดว่าชอบ ชอบกับโรแนนมากๆโรแนนกับ Malekith ค่อนข้างดีแต่ว่า เสียอย่างเดียวคุณพ่อไม่ชอบตรงที่มันไม่รู้เป็นบั๊กหรือเปล่าที่บอกนะว่าไอ ไอตอนที่เล่นกับ อ่าซิลมันแปลกๆเนาะแล้วก็สามารถเปลี่ยนจากบูฟเบนไปเป็นเซจได้ถ้ามี ถ้าไม่มีก็ใส่เป็นบูฟเบนได้เพราะว่าถ้าเซจมันทำพลังได้เยอะกว่าบูฟเบนมันทำได้ที่ อ่าหนึ่งสองสามเจ็ดสามเจ็ดแต่ว่า อ่าเซจทำได้เยอะกว่าอาจจะแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นเซจไปเลยก็ได้ถ้ามีนะครับถ้ามีก็ใส่เป็นบูฟเบนเพราะว่า หน้าที่เดียวกันลักษณะการทำงานเหมือนกันแล้วก็ ที่เหลือก็คือว่าโอเคแล้ว ก็เล่นเท่านี้ตามนี้ไปได้เลยนะฮะก็ ก็โอเคเนาะ ได้อย่างที่คิดไว้นั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้ไปลองจัดลองเล่นลองกดดูได้นะครับวันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ